ยาเสพติดกันบ้างค่ะคุณผู้ชม ทางหน่วยงานทหารและตำรวจจังหวัดเชียงรายร่วมกันออกลาดตระเวนป้องกันและสกัดกั้นยาเสพติดในพื้นที่รับผิดชอบ พบรถกระบะต้องสงสัยจอดริมถนน เข้าไปตรวจสอบพบยาไอและเคตามีนเป็นจำนวนมากค่ะ พลตรีสุภฤกษ์สถาพรผลผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง และพันเอกนทีพิมเสนผู้บังคับการกรมทหารม้าที่สองในฐานะผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก มอบหมายให้กำลังพลร่วมกับตำรวจปราบปรามยาเสพติด ออกลาดตระเวนเพื่อป้องกันและสกัดกั้นยาเสพติดในพื้นที่รับผิดชอบ โดยเจ้าหน้าที่ได้ตรวจพบรถกระบะสีดำป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานคร จอดอยู่ริมถนนพหลโยธิน เขตบ้านสันทรายปู่ยี่ตำบลโป่งผา อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ตรวจสอบบริเวณโดยรอบไม่พบบุคคลใดแสดงตัวเป็นเจ้าของรถนะคะ จึงได้เคลื่อนย้ายไปตรวจสอบ จากการตรวจค้นโดยละเอียดค่ะ ก็ก็จะได้มีการตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะ ไปจอดที่กองบังคับการผาทมิฬหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากค่ะ
ผลการตรวจค้นรถกระบะคันดังกล่าวนะคะ ก็พบว่ากลุ่มผู้ลำเลียงยาเสพติดได้ดัดแปลงพื้นกระบะให้เป็นที่ซุกซ่อนของยาเสพติด เพื่อให้หลุดรอดจากการตรวจตราของเจ้าหน้าที่ตามด่านตรวจ หลังตรวจสอบก็พบยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไอซ์จำนวน ยี่สิบสอง ห่อ น้ำหนักประมาณ ยี่สิบสอง กิโลกรัม และยาเสพติดให้โทษประเภทสอง เคตามีนจำนวน ห้าสิบ ห่อ น้ำหนักประมาณ ห้าสิบ กิโลกรัม จึงตรวจยึดไว้เป็นของกลางและนำส่งพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรแม่สาย ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมาย ขยายผลติดตามจับกลุ่มผู้ที่กระทำผิดมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ค่ะ อย่างที่เราได้เห็น